สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการพยาบาลเนาะก่อนแล้วก็หลังการทำ CAG ซึ่งที่พี่บิวตี้เคยอธิบายไปแล้วเนาะว่าการทำ CAG บางครั้งอาจจะไม่ต้องทำ PCI ก็ได้ หรือว่าบางครั้งอาจจะต้องทำ PCI ด้วย ซึ่งการพยาบาล 2 อย่างนี้ก็คือจะมีความคล้ายคลึงกันเนาะซึ่งการพยาบาลก่อนทำหัตถการเนาะต้องบอกก่อนเนาะว่าพี่บิวตี้อยู่วอร์ดเกี่ยวกับอายุรกรรมหัวใจโดยเฉพาะเนาะก็คือจะมีการเตรียมทำหัตถการเนาะก็คือเตรียมเพื่อไปฉีดสีกับรับมาจากหัตถการเนาะก็คือรับแล้วก็ให้การพยาบาลดูแลผู้ป่วยหลังทำหัตถการอ่ะพี่บิวตี้ขออนุญาตอธิบายจากความเข้าใจของพี่บิวตี้แล้วกันเนาะ ซึ่งก่อนไปทำหัตถการเลยเนาะสมมุติคนไข้มาถึงที่ตึกเนาะพี่บิวตี้ก็จะทำการซักประวัติคนไข้เนาะก็คืออาจจะถามข้อมูลทั่วไป แต่ว่าประวัติอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือ ประวัติการแพ้อาหารหรือว่าแพ้สี ซึ่ง บางคนเนาะก็อาจจะมีประวัติเดิมเคยฉีดสีไปแล้ว อาจจะมีอาการแพ้สี คุณหมอก็อาจจะพิจารณาให้ยาแก้แพ้เพิ่มขึ้นเนาะโดยทั่วไปแล้วเนาะพี่บิวตี้ก็คือจะมีการให้ยาแก้แพ้ก่อนไปฉีดสี ก็คือจะเป็น CPM ที่ให้แบบ vein เนาะแต่ว่าในกรณีที่คนไข้มีการแพ้ ไม่ว่าจะแพ้อาหารทะเลหรือว่าแพ้สีอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็จะพิจารณาเพื่อให้ยาเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้เป็นประวัติสำคัญที่เราต้องซักเนาะพี่บิวตี้คะทำไมเราต้องซักประวัติการแพ้สีเพราะว่าสารสีที่เขาฉีดไปเพื่อดูหลอดเลือดหัวใจเนาะเขาก็คือมันจะมีองค์ประกอบของไอโอดีน ซึ่งไอโอดีนตัวเนี้ยมันจะอยู่ในอาหารทะเล ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสมมติอ่ะแพ้อาหารทะเล ก็มีโอกาสที่จะแพ้สี แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะคือเป็นการงดน้ำงดอาหารเนาะซึ่ง การทำ CAG เนาะซึ่งโดยทั่วไปคนไข้จะรู้ตัวรู้เรื่องเนาะแต่ว่าในกรณีที่มีภาวะฉุกเฉินหรือมีอะไรอย่างเงี้ยขณะทำฉีดสีเนาะอาจจะต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยมีความจำเป็นเนาะต้องให้ NPO ก่อนนะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือที่บอกอะคนไข้ NPO พอคนไข้ NPO เสร็จใช่ไหมสิ่งสำคัญเลยก็คือการต้องให้ IV เพราะว่าคนไข้งดน้ำงดอาหารเนาะตั้งแต่เที่ยงคืนตั้งแต่ตอนเช้าสิ่งสำคัญเลยคือต้องให้สารน้ำทดแทนปริมาณที่แบบไม่ได้รับอาหารเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บิวตี้ต้องทำเลยคือการประเมินชีพจรปลายเท้าเนาะซึ่งการประเมินชีพจรปลายเท้าในกรณีมันจะมีความจำเป็นเนาะหรือความสำคัญในกรณีที่คนไข้ฉีดสีไปบริเวณขาหนีบเนาะ เพื่อประเมินว่ามีเลือดไหลเวียนดีไหมหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะประเมินปลายเท้าหลังจากเราเตรียมคนไข้เสร็จเนาะคืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ ที่บิวตี้ไม่ได้เขียนไว้เนาะก็คือจะเป็นการ shave ก็คือเป็นการ shave บริเวณที่จะทำเนาะบางคนทำที่ขาหนีบอ่ะก็อาจจะ shave บริเวณขาหนีบ หรือบางคนทำที่แขนเนาะก็อาจจะ shave บริเวณข้อมือ แล้วก็หลังจากส่งคนไข้ไปฉีดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาเนาะซึ่งเราก็จะรับคนไข้กลับมา สิ่งที่คนไข้เอาไปก็คือ IV ตอนกลับมาก็มี IV เหมือนเดิมเนาะแล้วก็จะดูแลประเมินเนาะว่าคนไข้สามารถทานอาหารได้ไหมคือหลังจากกลับมาคือถ้าคนไข้เราประเมินแล้วเนาะสมมุติเราให้ดื่มน้ำคนไข้ไม่มีคลื่นไส้อาเจียน เราก็ให้ทานอาหารได้ไม่ต้อง NPO ต่อแล้วนะ ก็ให้คนไข้ทานอาหาร แต่ในกรณีที่คนไข้ทานได้น้อยหรืออะไรเงี้ย เราอาจจะต้องแบบจำเป็นจะให้สารน้ำต่อไปเนาะก็คือดูก่อนว่าคนไข้ทานข้าวได้ไหม ถ้าทานไม่ค่อยได้อะเราจะอาจจะให้สารน้ำต่อไปด้วย หรือถ้าคนไข้ทานได้แล้ว แล้วก็คนไข้ไม่ได้ทำใส่ขดลวดอะไรเงี้ย เราก็อาจจะพิจารณา off สารน้ำไปแล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่ต้อง observe เลยไฮไลท์เลยที่ Beauty ตัวแดง คือ observe bleed เนาะเพราะว่าเขาฉีดสีเข้าไป เขาแทงเข็ม คิดถึงเวลาเราเจาะเลือดสิ เราแทงเข็มอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ มันก็พอเราเข็มออกมันก็ต้องเลือดออก อันนี้ก็เหมือนกันเลยคุณหมอเขาใส่เข็มไปที่ข้อมือหรือว่าบริเวณขาหนีบเนาะ ซึ่งมันก็คือเข็มนั่นแหละ เออ พอเอาออกมามันก็ต้องมีเลือด เขาก็จะมีการ stop bleed ไว้ แล้วก็ต้องประเมิน bleed แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันเป็นหลอดเลือดใหญ่ เหมือนเราแทงเข็มเลย หลังจากประเมิน bleed แล้วเราก็ต้องประเมินอีกอย่างหนึ่งเลยคือ hematoma แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยของ post CAG เลยก็คือเป็นการประเมิน vasovagal reflex เนาะ vasovagal reflex ก็คือคนไข้จะมีอาการง่วงเหงาหาวนอนมีแบบหน้ามืดเหมือนจะเป็นลม ซึ่งอาการเนี้ยจะเป็นทรายเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นทรายเบื้องต้นเนาะในโอกาสที่จะมีเกิด bleed หรืออะไรเงี้ยซึ่งเราต้องประเมินในคนไข้เนาะซึ่งจบไปแล้วนะคะสำหรับการพยาบาล